สวัสดีค่ะครูเฟิร์นไบลิงกวลค่ะ วันนี้มาเจอกันนะคะในหัวข้อ Mathematics ของพี่ๆป .5 ขึ้นไปนะคะ เนื้อหาวันนี้เป็นเรื่องของ GCF มีหลายชื่อเลยแหละ มี GCF HCF ก็ได้ GCD ก็ได้นะคะ ชื่อภาษาไทยมีชื่อเดียวค่ะ ก็คือหรมนะคะ ภาษาอังกฤษมีย่อ ภาษาไทยก็มีย่อเหมือนกันนะคะ อ่ะ ถ้าเกิด ภาษาไทยเนี่ยคุ้นเคยเนาะ คุ้นเคยไหมนะ หรมก็คือตัวหารร่วมมากนะคะ ส่วนGCF HCF หรือ GCD เนี่ยอะชื่อเต็มๆมันก็จะยาวเหมือนกัน ก็เป็น G ก็ the greatest นะตัว G ใช่ไหมที่มีตัว G ข้างหลังเนี่ยก็คือ the greatest ที่แปลว่ามากที่สุดนะคะ the greatest แล้วตัว อ๋อถ้าเป็นตัว H อันนั้นก็คือ the highest ใช่ไหม C นะคะ มี C ร่วมกันทั้งหมดเลย C แปลว่า common common ก็คือร่วมกันนะคะ แล้วก็ F แปลว่า factor อ่ะคลิปก่อนหน้านี้เราพูดเรื่อง factor มาแล้วนะคะ ก็คือตัวประกอบนะคะ ถ้าเป็น AGCD D ตัวนั้นก็คือ divisor นะคะ นั่นแหละ ชื่อยาวๆทั้งหลายเนี่ย GCF HCF GCD ภาษาไทยคือหรมหมดนะคะ ทีนี้ มาลองดูก่อนไหมว่าหรมมันคืออะไรนะคะ อ่ะ เราเคยเรียนการหา factors ไปแล้วเนาะ การหาตัวประกอบไปแล้วอะค่ะ ไหนลองดูซิ factors of 24 are มีอะไรบ้างอะ ตัวประกอบนะคะ ให้หานะ ไม่ใช่ให้แยกนะคะ ถ้าแยกตัวประกอบคือ factorize เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นการเขียนในรูปการคูณของ prime number อ่ะ อันนี้ five factors ก็เป็น ค่อยๆหาไป อ่ะ มีอันนี้ มีนี่ eight มีนี่มีนั่นไม่ได้นะคะอ่ะ 24 นะ ครบแล้วแหละ Next factor of 36 นะคะ มีอะไรบ้างล่ะ one two three four six นะ หกหก36เนาะ nine 12 อันนั้น nine นะเนี่ย nine 12 18 36 น่าจะครบแล้ว อันนี้คือ factor เนาะ ทีนี้ถ้าเขาบอกให้หา GCF หรมเนี่ยค่ะ ตัว F คือ factor ใช่ไหมตัว C คือ common common คือร่วมกันเหมือนกัน เราดูซิว่ามันมีตัวไหนเหมือนกันบ้างนะคะ ระหว่าง factor ของ 24 กับ factor ของ 36 เนี่ย ก็จะมี เปลี่ยนสีก่อน ตัวนี้ใช่ไหม one two three four six 12 อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือ common factor common factor ตัวที่มันมีร่วมกัน factor ที่มันเหมือนกันนะคะ ทีเนี้ยถ้าเป็น GCF หรมคือเขาให้หาตัวที่มัน the greatest ก็คือมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาให้หา GCF of 24 and 36 ก็จะเป็น 12 เนาะ เข้าใจไหมอ่ะ อันเนี้ยคือความหมาย อ่ะ อธิบายอีกรอบหนึ่งอีกภาษาหนึ่งก็ได้ค่ะ สังเกตนะ ไม่ว่าจะเป็นไอ้เลข1 2 3 4 6 12เนี่ย มันคือ factor ใช่ไหมคะ คือตัวที่ไปหารจำนวนที่ให้มาได้ลงตัวถูกปะหรมหรือว่า greatest common factor ก็คือจำนวนที่มากที่สุดแล้วอะค่ะ ตัวเลขที่มากที่สุดแล้วที่ไปหารตัวเลขที่เขาให้มาได้ลงตัว ก็คือ 12 เนี่ย หาร 24 หาร 36 ลงตัว แล้วก็เป็นตัวที่มากที่สุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาหา GCF หาหรมออกมาเนี่ย ตัวเลขที่เป็นคำตอบจะไม่มากไปกว่าโจทย์หนึ่งนะ จะไม่มากไปกว่าโจทย์ เท่ากันได้แต่ไม่มากไปกว่านั้นนะคะสองคือ เขาจะเป็นตัวที่หารตัวเลขที่เขาตัวเลขโจทย์ได้นะคะ ทุกตัวอ่ะแต่อันเนี้ยไม่ใช่วิธีการหา ถ้ามานั่งไล่หาเงี้ยโอ้ต้องหา factor แล้วโอ้มานั่งหาเงี้ยตายนะคะ เรามีวิธีการที่เร็วกว่านั้นนิดนึงนะคะ เรียกว่าเร็วกว่านั้นนิดนึงแล้วกันอ่ะมีอยู่สองวิธีค่ะ มีอยู่สองวิธี สมมติเอาง่ายๆก่อนให้ find GCF HCF หรือว่า GCD อ่ะ หาหรมเอาสองเลขก่อนนะ เอาเลขสมมติเอาง่ายๆ เป็น 5 and 10 แล้วกัน วิธีการหานะคะ มีทั้งแบบ factorization ก็คือการแยกตัวประกอบเนาะแยกเนาะ factorize คือแยกนะคะ กับการทำ short division หารสั้นนะคะ เดี๋ยวตอนที่เราเรียนเนี่ย ตอนที่เราเรียนประมาณสักป.5 ป.6 เนี่ยค่ะ เด็กๆจะต้องสามารถทำได้ทั้งสองวิธีนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาให้หาเป็นโจทย์ปัญหาอะไรเนี่ย ก็แล้วแต่เลือกวิธีการที่สะดวกได้ แต่ว่าถ้าเขาสั่งว่าให้หาด้วยวิธีการนี้หนูก็ต้องไปหาด้วยวิธีการที่เขากำหนด เพราะฉะนั้นครูจะสอนช้าๆแต่ละวิธี สมมติเอาวิธีนี้ก่อน factorization จำได้ไหม factorization ทำไง แยกตัวประกอบออกมานะคะ อย่าง 5 เนี่ยอ่ะก็จะเป็น มันเป็น prime number อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นมันแยกได้แค่นี้ค่ะ แต่มา multiply 1 ไม่ได้นะ 1 ไม่ใช่ prime number นะ เขียนแค่นี้เนาะ 10 ก็เป็น 2 times 5 อ่ะ factorization ออกมาแล้วนะคะ GCF GCF ให้หาตัวที่ซ้ำกัน เหมือนกัน ก็คืออันนี้ใช่ปะ 5 2 ไม่ซ้ำ เพราะนั้นคำตอบเนี่ย GCF of 5 and 10 ตึ๊ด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 ก็คือ 5 นะคะที่เกดเขียน ถ้าทำแบบ factorization ก็คือเนี่ยแยกออกมาแล้วหาตัวที่ซ้ำกัน อ่ะ ลองดูอีกข้อ เอาเป็น fact find GCF หาหรมของ 32 and 40 แล้วกัน เราก็ไปทำ factorization of 32 ก่อนค่ะ เป็นเท่าไหร่เอ่ย แยกออกมาโดย y เร็วได้อะไรคะ 2 times 2 times 2 times 2 โอ้ย times 2 เนาะ 2 times each other for 5 times 2คูณกัน 5 ครั้งนะคะ ต้องเป็น prime number ทั้งหมดนี่ใช่ไหม แล้วก็ 40 ก็เป็นอะไร 2 times 2 times 2 times 5 ใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้คือเราได้ factorization ออกมาแล้ว ทีนี้เราดูตัวที่มันซ้ำกันค่ะ ที่มัน common มีตรงนี้ ตึ้ง คู่นี้ ตึ้ง คู่นี้ ตึ้ง นะคะ เนี่ย ซ้ำกัน ซ้ำกันหนึ่งตัว โอ้เสียงไป ซ้ำกันหนึ่งตัว นับเป็นหนึ่งค่ะ นะสองเนี่ย ตรงนี้เอามาหนึ่งตัว ตรงนี้เอามาอีกหนึ่งตัว ตรงนี้ก็เอามาอีกหนึ่งตัว จับคูณกัน นะคะ equals to 8 so GCF of 32 and 40 is 8 อีกรอบหนึ่ง GCF หรมคือตัวเลขที่หารโจทย์ได้ เป็นตัวเลขที่มากที่สุดที่หารโจทย์ได้ใช่ไหม8หาร32ลง หาร40ลง แล้วก็ถ้าหาออกมามันควรจะน้อยกว่าโจทย์นะคะอ่ะทีนี้ถ้าไปเจอบางตัวสมมติ ไปเจอบางตัวแยกออกมาแล้ว factorization ออกมาแล้ว ไม่เห็นมีตัวซ้ำกันเลยอะจะให้ตอบไงหาไม่ได้หรอนะคะ ถ้าสมมตินะฟังดีๆนะ สมมติไป แยกตัวประกอบออกมาแล้ว แล้วมันไม่มีตัวที่ซ้ำกันเลยอะค่ะ อันนั้นหมายความว่าคำตอบของหนูนะ GCF ของหนูนะ คือ1โอเคไหม ถ้าไปแยกออกมาแล้วมันไม่ซ้ำกันเลยอะตอบ1นะคะ ทีนี้ลองมาดูอีกวิธีหนึ่งลองเอาตัวเลขเดิมก่อน ครูบอกว่าทำวิธีไหนก็ได้ มันจะได้คำตอบเท่ากันนะคะสมมุติว่ามันครูขีดต่อให้ก็ได้ หารสั้นนะคะทำนี้เลย เอาสองตัวเนี่ยเข้าไปในเครื่องหมายหารสั้นเลย แล้วก็หารเลขอะไรก็ได้หารให้ลงทั้งสองตัวถ้ามองออก <laughs> จริงๆเราทำแล้วเนาะ8ก็ได้เลยเนาะ อันเนี้ยไม่ใช่ทำเพื่อการไป factorization ไม่ได้ทำเพื่อการแยกตัวประกอบ เพราะนั้นหนูจับ8มาหารได้เลยนะคะ ไม่ต้องยึดที่เป็น prime number จำได้ไหมถ้าเกิดไปทำ factorization แยกตัวประกอบ ตัวหารต้องเป็น prime number เป็นจำนวนเฉพาะเท่านั้นนะคะ8 4 3 2 8 5 40 หารต่อไม่ได้แล้วก็หยุดนะคะ และเดาได้ไหมคำตอบ GCF อยู่ตรงไหน ก็คืออยู่ตรงนี้อยู่หน้าเครื่องหมาย short division นี้นะคะ ก็ตอบ8เห็นไหมคะคำตอบมันจะเท่ากันนะคะ ลองตอบไปไหม ลองเลขอื่นบ้างทำแบบ short division บ้างนะคะ เอาเป็น 33 and 44 อันนี้อาจจะมองออกเลยนะไม่เป็นไรลองมือก่อนนะ 33 and 44 ก็คือทำไมคะ เอาตัวที่มันหารลงตัวนะคะ เอา11มาหารได้ใช่ไหม11 3 33 11 44หารต่อได้ไหมคะ หารต่อไม่ได้ก็หยุดค่ะคำตอบอยู่ตรงไหนคะคำตอบอยู่ด้านหน้าเครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายหารก็จะเป็น 11อ่ะขออีกแบบนึงนะคะ ขออีก short division นะ เอาเป็น 14 and เลขอะไรดีนะ 42 แล้วกัน ลองเอาอะไรหารได้คะ เอา7ไปหารก็ได้ใช่ไหม7 2 14 7 6 4 2นะคะ แล้วทีนี้เราได้ผลหารเป็นเลข2กับเลข6หารต่อได้ไหม ได้ ยังเป็นจำนวนคู่อยู่เลยได้นะคะ เอาเลข2หารต่อได้นะ2 1 2 2 3 6อ่ะ ทีเนี้ยเป็นวันและเป็น prime number หมายถึงวันไม่ใช่ prime number นะ แต่เห็นเลข3เป็น prime number นะคะ ก็ไม่ได้แล้วอะก็ต้องหยุดแล้วเนาะ แล้วก็คำตอบไปเลยคะ คำตอบอยู่หน้าเครื่องหมายหารใช่ไหมคะ เพราะนั้นคืออยู่ตรงนี้ เอ้า มี2ตัวทำไง ก็ไม่ต้องตกใจจับคูณกันค่ะ7คูณ2ได้เป็น14นะคะ ได้แล้วเนี่ยนะคะ โอเคไหม GCF หรมเป็น14ก็คือ14เป็นตัวเลขที่มากที่สุดแล้ว ที่ไปหารทั้ง14แล้วก็42ได้นะคะ ทีนี้สมมติค่ะ สมมติว่า มันหารไม่ได้เลยหาตัวมาหารมันทั้งสองตัวไม่ได้เลย ให้ตอบยังไงอะคะ ตอบว่าหาไม่ได้เหรอคะ อ่ะ ฟังเนาะ ฟัง ถ้าเกิดว่าหาเลขไปหารไม่ได้เลยนะคะ GCF เป็น1ค่ะ หรมเป็น1แสดงว่ามันไม่มีเลขไหนละที่ไปหารมันทั้งคู่ได้ ยกเว้น1อันนี้คือเราเรียนแบบ2ตัวเนาะ นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าครูจะให้หา GCF แบบ มากกว่า2ตัวบ้างนะคะ วิธีการจะต่างออกไปนิดหน่อย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ ครูเฟิร์นไบลิงกวลค่ะ มาต่อกันเรื่องการหาหรมนะคะ หรือว่าการ find GCF HCF or GCD ชื่อเยอะเนาะในภาษาอังกฤษนะคะ มี nickname เยอะแยะ การหาหรมเป็นเนื้อหา Mathematics สำหรับพี่ๆป.5 ขึ้นไปนะคะ มาดูต่อนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยครูเฟิร์นสอนหาหรมหา GCF ของเลขแค่2ตัวเนาะ ถ้ามันมากกว่า2ตัว มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่หรอกนะ ทำได้ค่ะ แต่ว่ามันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ต้องใส่ใจเขานิดนึงนะคะ อ่ะ GCF เนี่ยยังสบายๆอยู่นะคะ สมมติให้หา 18 GCF 18 21 and อะไรดีอะ 36 อ่ะ ขอไปทำวิธี factorization ก่อนเนาะ หาร ไม่ใช่หาร แยกตัวประกอบก่อนค่ะ อ่ะ ลองทำสิ คลิปที่แล้วเนี่ย สอนไวนะคะ ก็เลยทำให้ไปซะเยอะ พี่ต้องทำเองสิคะ ทำ factorization ออกมาเองสิ เลข3ตัวนี้ ตอนเอาไปใช้ตอนโตในการแก้โจทย์ปัญหาใดๆเนี่ย เด็กๆสามารถเลือกวิธีการที่ถนัดได้เลยนะคะ แต่ว่าตอนเรียนเนี่ย เขาจะมีการสอบให้ทำทั้งสองวิธีนะ เพราะฉะนั้นก็ฝึกเอาไว้นะคะ ได้ยัง factorization ของ3ตัวนี้ ก็จะเป็น 2 times 3 times 3 equal to 18 เนาะ ต้องเป็น prime number ทั้งหมดนะ อันนี้ก็จะเป็น 7 times 3 อีกอันหนึ่ง 2 times 2 times 3 times 3 นะคะ GCF ไม่ยากเลยนะคะหอรมอไม่ยากเลยดูตัวซ้ำอย่างเดียว ดูตัวซ้ำหมายความว่าซ้ำทั้งหมดนะคะ มีอยู่ตัวเดียวเห็นไหมล่ะ มีอยู่ตัวเดียว นับตัวเดียว เป็น 3 แค่นั้นจบค่ะ โอเคไหมนะคะ ลองดูเหมือนกัน ที่เหลือที่มันไม่ซ้ำ คือซ้ำคือซ้ำทั้งหมดนะ ที่เหลือไม่ซ้ำไม่ต้องสนใจค่ะ GCD GCF ง่ายๆแบบนี้นะคะ ต่อไปแบบลองวิธีการอีกวิธีการหนึ่งบ้าง short division ยังไงก็จะได้คำตอบเดียวกัน อ่ะ ลองดู ก็หาตัวมาหารค่ะ มองออกอยู่อย่างเดียว3เนาะ 3 6 18 3 7 21 12 3 3 6 อ่ะ เราหารต่อได้ไหม มีหารได้ทั้งหมดไหม ไม่มี ไม่มีก็หยุดคำตอบอยู่ไหน GCD GCF คำตอบอยู่หน้าเครื่องหมายหารนะคะ เพราะฉะนั้นตอบ 3 จบนะคะ อ่ะ ลองดูอีกไหม ลองเป็นอีกสักเลขหนึ่งนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ลองทำแบบ short division ก่อนบ้างนะ เอาเป็นเลข 21 49 and 63 ทำแบบ short division ก่อนนะคะ ลองทำเองก่อน ได้ไหมก็คือถ้าเป็น GCF หรือว่า GCD ห.ร.มเนี่ยหารได้ทั้งหมดนะคะ7ก็ได้7 3 21 7 7 4 9 7 9 6 3หารได้อีกไหมคะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วพอค่ะ เพราะนั้น GCF ตอบ 7 เนาะ GCF ต้องหารได้ทุกตัวนะคะ ถ้าทำแบบ factorization อ่ะลองดูทำแบบ factorization บ้าง 7 3 21เป็น prime number แล้วอ่ะ7 7 4 9 7 9 6 3 7คูณ3คูณ3โอ้เขียนตรงนี้ผิดนะคะครูก็เลยว่าทำไมมันแปลกๆ7 7 4 9 7 9 6 3อ่ะเพราะนั้นตัวที่ซ้ำกันก็มีแค่ตรงนี้นะคะ ก็ตอบ7เหมือนกันเห็นไหมคะ ถ้าทำถูกเนี่ยยังไงก็จะได้คำตอบตรงกันทั้งสองวิธีนะคะอ่ะฝากอันนี้ไว้ก่อนการหาห.ร.ม. GCF GCD หรือว่า HCF นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าคลิปหน้าเราจะมาดูการหา LCM ครนกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ